นาทีนะฮะ ตอนนี้เหลือเวลา7 นาทีให้ท่านพันโทยานากร มีเวลาให้ท่านสรุปสั้นๆนะ5 นาทีก่อนจะลงนาม MOU 2 นาทีนะฮะ คนมีศีลเหมือนดินมีน้ำอย่างไร สังคมจะสงบสุขร่มเย็นอย่างไรให้ท่านพันโทยานากรฮะ
กราบนมัสการพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวิมลโมลี เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ท่านพระครูอุดมเหมคุณ เจ้าคณะอำเภอพระทองคำ พระสังฆาธิการพระเถรานุเถระทุกรูป เรียนท่านปลัดอาวุโส ท่านผู้นำท้องถิ่น พ่อขาวแม่ขาว ผู้มีศีลเป็นที่รักทุกท่านนะครับ
ครับ
ท่านผอ.ก็ไม่ต้องเป็นห่วงคสช.มาก
อ๋อ
นะครับ เพราะว่าคสช.เนี่ยมาทีหลัง นะมาทีหลังโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า
ครับ
เพียงแต่ว่ามาช่วย มารองรับ
มาสนับสนุนนะ
มาสนับสนุน
ครับ
ให้โครงการนี้นะครับ ถ้าว่ามีปัญหา
ครับ
เกิดมี ไปขัดแข้งขัดขาใครเขามีปัญหานะครับก็ให้รายงานขึ้นมาจะได้ช่วยสนับสนุนตัดแข้งตัดขาให้
อ๋อ ครับ คืองี้ที่ท่านผอเป็นห่วงเพราะว่ามีพระถาม
<laughs>
ว่าคสช.มาบังคับพระใช่ไหมเอาหัวสมองส่วนไหนคิดว่ากันนะฮะมันก็เลยเป็นประเด็นเนี่ยก็เลยต้องขออภัยต้องชี้แจงฮะ
ครับไม่ใช่
ครับ
นะครับ มาช่วยสนับสนุนให้โครงการนี้ดำเนินดียิ่งขึ้นไป
ครับ ครับผม
นะครับ เมื่อพูดถึงโครงการสร้างความปรองดอง
ครับ
สมานฉันท์ด้วยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้านี้อำเภอพระทองคำนี่เป็นอำเภอที่
31ครับ
31 นะครับ ผมได้ชอบจริงๆพระทองคำนะมีสักองค์ไหมครับ
โอ้ครับ มี
<laughs> ถ้าพระทองคำนี่ถ้าเราไม่มีพระทองคำจริงแสดงว่าพระที่อำเภอพระทองคำนี่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับ
บริสุทธิ์เหมือนทองคำนะครับนะต้องว่ากันอย่างนั้นทีเดียวนะเพราะฉะนั้นการรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะหรือว่าการสมัครร่วมโครงการนี่ผมว่าทุกคนทุกท่านก็คงให้ความร่วมมือกันแล้วดำเนินการกันมาแล้ว เพราะว่า
ครับ
คงจะรู้จากโครงการนี้กันมานานแล้วนะครับ ดังตัวอย่างที่บางอำเภอที่ทางท่านผอ.พุทธเนี่ยท่านได้พูดไปได้ส่งมาแล้วว่าสมัครกันไปเป็นหมื่นๆคนแล้ว
ครับ
นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ความสำคัญของศีล ทำให้ นึกถึงคำพูดเก่าๆที่
ครับ
ยังทันสมัยเสมอนะครับ ที่ว่าอันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสี
ครับ
สมณะ ไม่มีศีลก็สิ้นดี นี่พระถึงก็หมดดีเลยนะครับ
ครับพระหมดดีนะ
ถ้าไม่มีศีลนี่หมดดีเลย
ครับ ครับ
ข้าราชการศีลไม่มีก็หยาบคาย
โอ้ครับ
คนมีศีลดีอย่างไรครับ
โอ้
เอาเร็วซามเลยนะหลวงพ่อเนาะ
โอ้ ครับ คือไม่กล้าพูดแรงขนาดนั้น
ใครเร็วซามครับหลวงพ่อ อ๋อเอาข้าราชการเลวทรามเลยเนาะ
สารภาพขึ้น สามผมว่าขอบคุณนะ
ครับ
ครับ
เอาถ้าเราลองว่าข้าราชการไม่มีศีลก็ไม่มีดีเลยนะ
เลวทรามมาเลยโอ้อันนี้ไม่ใช่คำพูดผมนะ
เอาแบบไม่มีดีเลยดีกว่า
ครับ
ถอน
ครับ
นะคนมีศีลดีอย่างไรคนมีศีลเนี่ย
ครับ
ก็เหมือนดินมีน้ำดินมีน้ำเป็นไงครับเมื่อกี้ขับมาขึ้นรถมากับท่านผอ.เนาะ
ครับ
ตามข้างๆถนนที่เห็นนะกำลังปักดำกันเลย
อ่า
พอได้น้ำปั๊บก็ปักดำข้าวกันแล้ว ดินมีน้ำมองไปที่ไหนเนี่ยดูดิครับนี่ต้นไม้ต้นหญ้าเขียวชอุ่มพุ่มสวัย มันสดชื่นมันร่มรื่นในหัวจิตในหัวใจ
ครับ
คนมีศีล นะ เมื่อคนมีศีลแล้วสิ่งเหล่านี้ความร่มรื่นในชีวิตความสดชื่นในชีวิตมันก็เกิดขึ้น
ครับผม
ดินมีน้ำข้าวกล้างอกงาม คนมีศีลมีศีลข้อหนึ่งอะไรงอกขึ้นมาครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ที่นั่งอยู่ข้างหลังเคี้ยวหมากอยู่ละ
ครับ
ฟันไม่มี ไม่ใช่ว่ารักษาศีลแล้วฟันจะงอกไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
นะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะแม่ใหญ่เนาะนะครับแม่ใหญ่ ไม่ใช่อย่างนั้นคนมีศีลสิ่งที่งอกศีลข้อแรกนี่อะไรงอกขึ้นมาความเมตตา
ครับ
ความเมตตาปราณี งอกขึ้นมาในหัวจิตในหัวใจ
ครับ
ถ้าทุกคนมีศีลข้อที่หนึ่งแล้วนี่มีความเมตตาปราณีงอกเงยขึ้นมาแล้วไปอยู่ที่ไหน ก็สบายไม่ต้องกังวลครับว่าใครเขาจะมาทำร้ายเบียดเบียนหรือว่าฆ่าตัวเรา คนมีศีลข้อที่สอง อะไรงอกเงยขึ้นมาครับ ความเอื้ออาทรต่อกัน
ครับ
การเผื่อแผ่แบ่งกัน
ครับ
ก็งอกเงยขึ้น คนมีศีลข้อที่สามอะไรงอกเงยขึ้นมาครับ ความสงบในครอบครัวงอกเงยขึ้นครับ
โอ้ ครับ
พระคุณเจ้าไม่มีครอบครัวไม่รู้หรอกครับว่าวุ่นวายขนาดไหน
โอ้แน่นอนครับ
นะครับ เพียงแค่ออกจากบ้านลงไปนี่นะครับนะโทรศัพท์ตามแล้วอยู่ที่ไหนนี่นะ
ครับ พูดถึงตัวเองเลยนะเนี่ยพูดถึงตัวเอง
ครับผม นะพระคุณเจ้าเนี่ยนะครับตัดปัญหาข้อนี้ได้แต่เนี่ยนะครับ
ครับ
คนมีศีลข้อที่สามนี่นะถ้าลองว่าพ่อบ้านแม่บ้านมีศีลข้อที่สามนะ
ครับ
ความสงบในครอบครัวเกิดขึ้นนะ ความไว้เนื้อเชื่อใจกันเกิดขึ้นในครอบครัวนะ
โอ้ครับผม
ครับ เพราะโอ้ยสามีเราภรรยาเรารักษาศีลข้อสาม นี่ไม่ต้องห่วงแล้วเดี๋ยวกลับบ้านตรงเวลา
ครับ
ไม่ไปยุ่งกับใครแน่นอน นะเป็นอย่างนั้นครับมันสบายใจความสงบเกิดขึ้น
ครับผม
แต่ถ้าลองว่าไม่มีดิศีลข้อนี้ไม่มีดิมันมอดไหม้ไปดิมันไม่งอกเงยขึ้นมาเป็นยังไงครับทะเลาะกันตั้งแต่ยังไม่ออกจากบ้านนะแต่งตัวหล่อไป้ไหนนะแต่งตัวสวยไปไหนนะ
โอ โอ
ไปล่อ้ตะเข้ที่ไหนอีกล่ะ
โอ
มาแล้วเป็นชุด
้ เป็นทุกข์อีกแล้ว
ครับพระไม่รู้นะเรื่องเหล่านี้นะ
โอ้พระไม่รู้นะฮะ
ครับพระไม่ค่อยรู้นอกจากโยมมาเล่าให้ฟัง
บางทีพระก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ
นอกจากโยมมาเล่าให้ฟัง อ่านหนังสือเอาเนาะ
ครับ
ครับผมนะ
ข้อสี่ฮะข้อสี่ว่าไง
ศีลข้อที่สี่ถ้าเรามีศีลข้อที่สี่อะไรจะงอกเงยขึ้น
ครับ ครับ
ความจริงใจต่อกันไง
อ๋อสำคัญนะประเด็นนี้
ความสงบในบ้านเมืองไง
ครับผม
เกิดขึ้นแน่นอนทุกวันนี้ที่บ้านเมืองเรา นะครับเกิดความทุกข์ร้อน
ครับ
ไม่สงบกันทุกวันนี้ก็เพราะพิษที่มันออกจากปากนี่แหละ
โอ้ครับ
พิษมันอยู่ข้างในใจแล้วมันพ่นออกมาทางปากนี่แหละ
ครับ
มันถึงไม่มีความสงบกัน
โอ้
ความจริงใจสัจจะความจริงใจมันไม่งอกเงยขึ้น
มันไม่มีฮะ
ก็ถูกพิษทางวาจาทำร้ายไปแล้วมันถึงไม่งอกเงยขึ้นเพราะฉะนั้นอยากจะให้หมู่บ้านเราสงบอยากจะให้อำเภอเราสงบอยากจะให้จังหวัดเราสงบอยากให้ประเทศเราสงบก็ต้อง
ครับ ครับ
เนี่ยทำสัจจะให้งอกเงยขึ้น
อ๋อมองกันในแง่ดีไม่กล่าวร้ายกัน
นะ ถูกไม่กล่าวร้ายไม่ส่อเสียดให้ร้ายป้ายสีกัน
ครับ
รับรอง ดีแน่ๆต่อไปศีลข้อที่ห้า
ครับ ครับ เหลือ1 นาทีครับ
ถ้าเรามีศีลข้อที่ห้า
ครับผม
อะไรงอกเงยขึ้นครับ
นั่นสิท่านประหลัดท่านห่วงเหลือเกินมีศีลข้อห้าเป็นไง
ประหลัดผอมๆนี่ผมก็พอจะมองออกแล้วครับ
ครับ ครับ
แซวเล่นนะประหลัด
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวพลาดพิงแล้วกลับไม่ได้นะ
เดี๋ยวจะกำไม่ได้
ครับ
นะ ถ้าเรามีศีลข้อห้า
ครับผม
สิ่งที่จะงอกเงยขึ้นมาเนี่ยนะ มันพูดง่ายๆคือมันต้องงอกเงยในจิตใจก่อนแล้วออกมาเป็นการปฏิบัติ
ครับ
สติปัญญามันจะเกิดขึ้น
โอ้สุขภาพดี
ครับสุขภาพมันก็จะดีสติปัญญามันก็จะเกิด
ครับ ครับ
เขาบอกว่าชีวิตของคนเราที่มันพังเนี่ย ไม่ใช่ว่าเพราะว่าไม่มีสตางค์หรอกแต่เพราะว่ามันไม่มีสติ
อ๋อ โอ้ไม่มีสตินะฮะ
ครับมันถึงพังไงชีวิต
ครับ
นะถ้าลองว่าเราไม่ดื่มเสียแล้วนี่ไม่เมาเสียแล้วนี่รับรองครับ สวรรค์บนดินนั่นเอง
ครับผม
เห็นสวรรค์บนดินอยู่แล้ว นะครับอันนี้คือ ผลของการงอกเงยของการที่ว่า
การรักษาศีล
เรารักษาศีลห้า
ครับ
ท่านทั้งหลายครับ นี่คือเรื่องของศีลแต่ว่าการจะดำเนินโครงการนี้
ครับ
ให้เป็นไปเนี่ยจะทำอย่างไร พระเจ้าวาดเป็นที่ปรึกษา
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานต้องร่วมมือกันครับต้องประชุมกันก่อนครับผู้นำหมู่บ้านกับที่ปรึกษาคือพระต้องประชุมร่วมกัน
อืม ต้องร่วมมือกันฮะ
ว่าจะเอาอย่างไรให้มันเป็นรูปธรรมที่ยั่งยืน
ครับ
ไอ้เรื่องการกรอกใบสมัครน่ะทำกันได้อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
เขียนได้ก็กรอกได้แล้วส่งไปให้เขาได้จบไหม ไอ้อย่างนั้นนะมันจบไปขั้นตอนหนึ่ง
จักใครจะมาตรวจสอบเขียนแล้วเนี่ยฮะ
ขั้นตอนต่อไปเนี่ยที่ท่านจะต้องเป็นที่ปรึกษาให้เขาเนี่ยตรงนี้สำคัญทำอย่างไรเนาะให้หมู่บ้านเราเนี่ยให้เป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้าได้อย่างจริงใจ
ครับ ครับ
มาปรึกษากันครับ นะอย่างที่ท่านพระครูอุดมบุญญเขต นะครับวัดนาใหญ่ใช่ไหม
ที่สูงเนินไม่ใช่สูงเนิน
สูงเนินเนี่ย
ครับครับ
ท่านออกระเบียบในหมู่บ้านร่วมกับผู้ใหญ่บ้านนะปรึกษากันแล้วอย่างนี้หนึ่ง
อ๋อ
วันพระ งดขายเหล้าในหมู่บ้าน
โอ้ทั้งหมู่บ้าน
นะวันพระงดขายเหล้าในหมู่บ้าน
ครับ
มีกรรมการไปตรวจสอบเลยร้านค้าไหนขายเหล้า
อืม
นะผิดกติกา
ได้
ให้ใบเหลืองใบแดงไปว่ากันแบบนั้น
ครับ
สองไม่สนับสนุนการดื่มสุราในงานต่างๆนี่
อืม
ปรึกษาครับ เจ้าอาวาสต้องไปปรึกษากับทาง ให้คำปรึกษากับทางผู้ใหญ่บ้านผู้นำหมู่บ้าน
ครับ
หรือถ้าลองว่าท่านมีความคิดอย่างอื่นก็ทำไป แต่ผมก็คิดได้อีกสองอย่าง นะครับคือ ชักชวนญาติโยมเนี่ย มาไหว้พระสวดมนต์รับศีลที่วัดตอนเย็นทุกวันได้ไหม
อ๋อก็คือ
เรามีวัดเรามีศาลาใหญ่ๆแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่เคยมาใช้กันให้มันคุ้มค่าเลย
อืม
สร้างกันจริงๆเนี่ยเป็นล้านนี่สร้างกันจริงๆครับไม่รู้ว่าเคยพาผู้ใหญ่บ้านเคยพาญาติโยมมาช่วยปัดช่วยกวาดทุกวันไหมให้มันสะอาดทุกวันนะ
ผู้ใหญ่บ้านเคยไปไหม ครับ ครับ
มานั่งรับศีลไหว้พระสวดมนต์กับพระทุกวันได้ไหมตอนเย็น
ถ้ามาไม่ได้ทำไง
ถ้ามาไม่ได้ก็ไปดู อันที่สอง
ครับ
ใช้เสียงตามสายของผู้ใหญ่บ้านได้ไหม
เพราะว่าเขาจะดูทรายสีเพลิง
เอาต่อไปนี้เวลา 19 นาฬิกาถ้า 18 นาฬิกามันจะเคารพธงชาติใช่ไหม
ครับ โอ้ครับ
เราก็บอก 19 นาฬิกาได้เวลารับศีลไหว้พระสวดมนต์ เอาเลยครับเสียงตามสายในหมู่บ้านเลยครับ ศาสนาอื่นเนี่ยเขาสนใจไหมครับถึงเวลาปั๊บก็เปิดบูดเลยครับปูนปูนขึ้นมาเลยเขาสนใจไหม
อืม อืม ครับ
เขาไม่เคยสนใจเลย นะครับเขาทำได้แล้วเราทำไมล่ะครับทำไมถึงทำไม่ได้
อืม
ผู้ใหญ่บ้านกลัวอะไร
กลัวพระไม่ได้ฉันเพลไม่ได้ฉันเช้าเนี่ยนะลำบาก
นี่ผมก็มองดูเวลาอยู่กลัวว่าอาหารมันจะเย็นแล้วก่อน
ครับ ครับผม
นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไว้ครับเนี่ยนะ
สรุปครับสรุป
หลักการดำเนินการอย่างนี้นะครับหลักการดำเนินการนี้แล้วพระก็จะมีคุณค่าในสายตาของโยมมากขึ้น
ครับ
นะญาติโยมก็จะเคารพนับถือมากขึ้นโอ้พระให้คำแนะนำทำร่วมกันนะท่านเป็นผู้นำ
ครับ
ในหมู่บ้านนะเพราะว่าพระนั่นคือ ผู้มีศีลอยู่แล้ว ท่านจะบวชวันเดียวท่านเพียงหรือว่าท่านบางคนไม่ได้บวชนะครับห่มเหลืองโกนหัวขึ้นมาเขาก็นึกว่าเป็นผู้มีศีลเป็นพระหมดแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นผู้นำนะครับนำให้ดีนะครับนะแล้วนะท่านก็จะอยู่ในจิตในใจของ ทุกคนในหมู่บ้านตลอดไป
ความสงบสุขก็จะเกิดขึ้นนะฮะ
ถูกต้องครับผม
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้งอาจารย์พระมหาพงษ์เชษฐ์แล้วก็อีก3ท่านนะครับวันนี้เราใช้เวลาคุ้มค่ามากครับ1ชั่วโมงพอดีนะครับไม่ขาดไม่เกิน <laughs> ก็ที่จะได้ชี้แจงเพิ่มเติมถ้าเราทำได้ครับผมสรุปนิดเดียวฮะถ้าทำได้เราจะถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถถ้าทำได้ครับเกิดความรักความสามัคคีในสังคมครับและที่สำคัญครับถ้าทำได้ ประเทศชาติจะเกิดความสงบและสันติสุขอย่างยั่งยืนครับในนามคณะผู้ดำเนินการเสวนากราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณที่เคารพอย่างสูงทุกรูปนะครับที่ได้ฟังและก็เป็นประโยชน์จากการฟังต่อไปก็จะเป็นการลงนาม MOU ข้อตกลงนะครับการรณรงค์ขับเคลื่อนโครงการนี้นะครับของหลวงพ่อเจ้าอำเภอพระทองคำแล้วก็ในส่วนของทางราชการส่วนอำเภอพระทองคำ
ครับโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าของจังหวัดนครราชสีมาซึ่งทางสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดนครราชสีมาเนี่ย เป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนเนี่ยนะครับได้ดำเนินการมา เป็นอย่างไรบ้างครับในโครงการนี้
ก็เบื้องแรกก็ต้องขอขอบคุณทาง ออนซอนอีสานนะครับที่ได้มาทำ กิจกรรมบันทึกภาพกิจกรรมการโครงการรณรงค์หมู่บ้านรักษาศีลห้าที่จังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ จากการดำเนินโครงการที่ผ่านมาตั้งแต่เบื้องต้นจนกระถึงณปัจจุบันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทางคณะสงฆ์และก็ขอบคุณทางจังหวัด นครราชสีมาและก็พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมานะครับทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในการรณรงค์โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ในครั้งนี้ซึ่งเสียงตอบรับและว่าการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนั้นก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยดีนะครับจากการที่ไปร่วมกิจกรรมแล้วก็ร่วมรณรงค์โครงการตรงนี้ นะครับสิ่งที่เราพบก็เห็น หลายอย่างนะครับทั้งที่มีความไม่เข้าใจของคนในจังหวัดนครราชสีมาเองก็มีพระสงฆ์ก็มีความสงสัยอยู่หลายภาคส่วนหลายแห่งหลายรูปแต่เราก็ทำความเข้าใจกันนะครับจากการร่วมโครงการตรงนี้ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากคณะสงฆ์โดยณขณะนี้ก็มีหลายอำเภอรายงานบุคคลผู้ที่เข้าร่วมโครงการมาเกือบ 17,000 กว่าคนแล้วนะครับ
ทุกอำเภอนะครับที่ไปขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า
ก็ไปทุกอำเภอบวกอีก 5 กลุ่มอำเภอครบทุกอำเภอซึ่งอำเภอพระทองคำก็เป็นอำเภอ สุดท้ายอำเภอที่ 31 นะครับซึ่งพรุ่งนี้ก็จะเป็นอำเภอสุดท้ายก็คือปากช่อง นะครับซึ่งเป็นโครงการที่ทางจังหวัด ร่วมกับทางคณะสงฆ์จังหวัดได้ทำโครงการตรวจการและก็รณรงค์หมู่บ้านรักษาศีลห้าขึ้นมานะครับซึ่งแต่ละ ครั้งแต่ละจุดที่ไปก็จะพูดในเรื่องของโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านี้เป็นหลัก นะครับแล้วก็มีนโยบายของทางคณะสงฆ์ซึ่งมีพระเดชพระคุณหลวงพ่อจังหวัดท่านก็มอบนโยบายให้ทางคณะสงฆ์อยู่
ครับ
นะครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็น ภาพกิจกรรมที่มีพี่น้องประชาชนมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากแล้วก็มีพระสงฆ์ของเรามาร่วมในการ ฟังและก็รณรงค์โครงการนี้เป็นจำนวนมากหลายรูปเหมือนกันครับผม
ครับผมครับ ในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเนี่ยทุกจังหวัดก็ทำกัน
ก็ทุกจังหวัดก็ทำเพราะว่าเป็นนโยบายของมหาเถรสมาคมที่แจ้งมายัง จังหวัดทุกจังหวัดนะครับช่วยกันรณรงค์แต่ว่าจะทำมากน้อยเพียงไรมันขึ้นอยู่กับอัตภาพและศักยภาพของแต่ละจังหวัดนะครับแต่ว่าทุกจังหวัดจะต้องขับเคลื่อนโครงการตรงนี้วิธีการอาจจะแตกต่างกันบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรแต่เป้าหมายก็คือว่ามีพี่น้องประชาชนเข้าร่วมโครงการและเข้าใจในสถานการณ์ว่าทำไมเราต้องมารณรงค์โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าตรงนี้ขึ้นมาในช่วงนี้ครับผม
เพื่อให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์
ครับเพื่อให้เกิดความปรองดองสมานฉันท์ของคนในชาติแล้วก็ คืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเป็นไปตามนโยบายของมหาเถรสมาคมแล้วก็เป็นไปตามที่ทางคณะคสช.ท่านเห็นว่าโครงการนี้ มันเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนของคนในชาตินะครับต้องขอขอบคุณทางฝ่ายทหารของเรา นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่จังหวัดนครราชสีมานั้นก็ได้รับความร่วมมือจากทางกองทัพนะครับที่อนุญาตให้อนุศาสนาจารย์นะครับได้มาขับเคลื่อนโครงการอำเภอละ3 นาย 4 นายบ้างตามแต่จังหวะและโอกาสนะครับซึ่งการมา ขับเคลื่อนโครงการตรงนี้นี่ บอกจริงๆก็คือว่าต้องขอขอบคุณและก็ชื่นใจกับทางฝ่ายอนุศาสนาจารย์ของกองทัพบกและหลายหน่วยงาน นะครับซึ่งมาร่วมรณรงค์โครงการตรงนี้ผมเคยไปหลายจังหวัด นะครับก็ได้รับความชื่นชม ว่าทางคณะสงฆ์ก็ดีทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดก็ดีแล้วก็ทางฝ่ายทหารก็ดีให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งเมื่อวานผมไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็ที่ศรีสะเกษ
ครับ
นะครับก็มีคณะสงฆ์ท่านบอกว่าอยากจะเห็นทหารของจังหวัดนั้นๆนะครับได้ขับเคลื่อนเหมือนกับที่จังหวัดนครราชสีมานะครับไม่ใช่ว่าพูดต่อหน้านะ
ครับผม <laughs> ครับ
ก็คือจริงๆ นะครับก็ต้องขอชื่นชมขอบคุณทางฝ่ายอนุศาสนาจารย์ของเราที่ได้มาขับเคลื่อนโครงการตรงนี้เคียงบ่าเคียงไหล่กับทางคณะสงฆ์นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับผมครับครับขอบคุณมากครับผอครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ